กะหรี่กับผักมีปลากับไก่มีส้มตำกับอะไรส้มตำ
ขนมจีน
ส้มตำกับขนมจีนมีผักด้วยแล้วก็
มีสลัด
มีน้ำด้วยแล้วก็มีข้าวเหนียวด้วยโอ้ย
อันนี้ปลาหมอนะคะ
ปลาหมอ
ปลาหมอ ภาษาอีสานเรียกว่าปลาเข็งปลาเข็ง
อันนี้ อ่าสารว่าเวลาไม่สบายไปหาป่านี้ใช่ไหม
ใช่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอีกครั้งหนึ่ง
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง แนมเห็นบ่ต้องเห็นแต่ผัก
แม่นะเหรอ
เห็นบ่เห็นบ่ผักบัง เอาผักออกก่อนนะคะ
อืม
ผักบังส้มตำส้มตำร้านโปรดร้านอร่อยนะคะ
ร้านร้านชื่ออะไร
ร้านแซ่บร้านนัวไม่มีชื่อเป็นส้มตำบ้านๆ
หรอ
ใส่บักกอก ใส่อีกระปูจ้า
วันนี้เอากะหรี่กินกับหลายๆอย่างอันนี้
วันนี้พอกินกาหลีพร้อมเทิงกาหลีเทิงข้าวเหนียวเอาเอา
นี่ก็มีกะหรี่กับผัก
อืม
อืมอืมเอากะหรี่กินกับส้มตำด้วย <laughs> อืม
ตอนนี้ข้าวเที่ยงนะคะทุกคน นี่ถ่ายตอนเที่ยง
อันนี้เอากะหรี่กินกับปลานี่ตอนนี้เอาไก่กินกับไก่ <laughs> อืมจนได้หมดนะครับ
แถวบ้านเอิ้นกินโปม
อืม
กินโปมแปลว่ากินเยอะคำเดียวหมดเลย
เหรอ
อืมแถวบ้านเรียกว่ากินโปมดูสิคำเดียวหมดตัวเลย
อืม อืมรอปลาเล็กมากินส้มตำน้ำกันเด้อพี่น้อง
มาเด้อค่ะแซ่บๆยั่วๆนัวๆ
อร่อยอืม
อืม
ไม่เคยเห็นกูใส่เสื้อนี้มาจากสาย
ชุดนี้
อืม
ซื้อมา สั่งมา F มา ซี เอฟ
ที่ไหน
ที่เพจ
อืม
ซี เอฟ
เสื้อคือ
Confirm
ร้อน
อืม
ชื่อร้าน ซี เอฟ
ชื่อร้านก็คือแต้วช็อปนะคะทุกคน
อืม
แต้วช็อปแปดแปดแปดร้านประจำที่ซื้อชุด
เหรอ
อืม
โอ้สีเป็นไหม
ไม่แพง
อืม
ส่งฟรีด้วยนะคะ
โอ้คือร้านส่งฟรีเลย
แม่ก็ต้องดูว่าวันไหนส่งฟรี
อืม ซื้อเป็นออนไลน์ หรือ
ซื้อตอนไลฟ์สด
ก็ ร้านสดก็ส่งฟรี
ไลฟ์ใช่ไหม
อืม
ไม่ก็แล้วแต่ว่าวันไหนเขาส่งฟรีเขาก็บอก
อืมแต่เราก็ต้องดูว่าทุกวัน
อืม ก็ไม่ทุกวันนะคะถ้าวันไหนอยากได้ก็ก็คอยดูนะคะดูทุกวันไม่ได้นะคะเพราะว่า หมดตังค์ทุกวัน
โอเคดูเยอะก็ต้องซื้อเยอะ
เวลาดูก็ต้องอยากได้อ่ะ
อืม
อืม
มีราคาโควิดไหม
ร้านนี้ถูกแล้วนะคะ เสื้อผ้าร้านนี้ถูกแล้ว
เหรอ
อืม
มันมีราคาโควิด อืม
สอนออนไลน์มีราคาโควิดไหมล่ะ
เนี่ย
ห้าสิบบาทแบบนี้
อันนี้ไม่ได้บอกว่าแบบสอนนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้อะไรแล้ว
อืมก็เหมือนกัน
ตัง ตังก็ไปที่ครูแค่ช่วย
อืม
เอฟ ซี ที่อยากเรียนภาษาอังกฤษใช่ไหม
อืม
ว่าคนที่สอนก็ต้องได้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ขายของก็เหมือนกัน
อืม
ขายของขายทุกอย่างก็เหมือนกันอืมถูกมากไม่ได้ต่อเยอะไม่ได้นะคะ บางบางอย่าง มาต่อให้พอดี
รู้รู้ไหมว่าเวลาอยากซ้อมเวลาเรียนภาษาอังกฤษ ครูต่างชาติเขาอยากได้ห้าร้อยต่อชั่วโมงรู้ไหม
รู้เพราะว่าเคยถามนะคะ
อือฮึ
ตอนนี้ก็มีคนเริ่มทักมาเยอะแล้วนะคะสำหรับคอร์สเรียนออนไลน์ภาษาอังกฤษ add ไลน์มาด้วยจ้า add ไลน์มานะคะ ตอนนี้ก็มีคนถามมาบ้างแล้ว add ไลน์มาแล้วก็จะเข้ากลุ่มไลน์นะคะ บางคนบอกว่าไม่มีไลน์ทำไง ก็ต้องมีนะคะก็ไปโหลดมา
ก็ไม่มีได้เหรอ นั่นจริงเหรอ หรืออยากว่าอยากแกล้ง เราบอกว่าไม่มีไลน์เราบอกว่าของโกหก งง นึกได้หมดแล้ว แซ่บแซ่บ
อืม อืม มันไม่กิน
เรื่อง ไม่เหรอ
เห็นบอกเอาไว้นานมันโอ เอาไว้นานไม่ได้นะส้มตำแต่ความไม่รู้
อันนี้เป็นหอยเหรอ
หอยสุกแล้ว
หอยสุกเหรอ
เขาชอบซื้อมาแล้วเอาไว้นานๆนะคะมันกับโอมันกับแสบ ส้มตำนี่คือซื้อมาแล้วก็กินเลย
เหรอ
อืมเอาไว้นานไม่ได้มันรสชาติเปลี่ยนนะคะมันโอ ภาษาอีสาน
อืมรสชาติแบบอร่อยเพิ่ม
ไม่ไม่อร่อย
บอก
รสชาติก็เปลี่ยนเปลี่ยนเหม็นล่ม
แปลกๆอืม
อืม ถ้ายังไม่กินก็ใส่ตู้เย็นไว้ก่อน
แต่ช่วยตื่นได้เหรอ
ได้
อืมนี่
แต่ว่าต้องเอาอันนี้ออก
ก็ต้องแข็งสิ
อืมแยกแยกออก
ไม่แข็งเหรอ
ตู้เย็นไม่ใช่ช่องฟิตจ้ะ
ก็ต้องเย็น จะกินส้มตำเย็นไหม
แต่ก่อนกระต่ายก็ใส่ตลอด
เหรอ
เวลาที่ยังไม่กินนะคะก็ใส่ตู้เย็นไว้
ส้มตำเย็น
หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงไม่มันไม่เย็นขนาดนั้นมันมันไม่ใช่ช่องฟิต ถ้าไม่ใส่เนี่ยรสชาติไม่ไม่โอเค
ให้แม่ก็บอกว่า ไม่ให้กิน ว้าว กินหมดแล้ว <laughs> อืมสับเหรอ อืม แต่ก่อนแกล้งแต่ตอนนี้ไม่แกล้งแล้วใช่ไหม ตอนนี้แกล้งลดลง แล้วนะ
แกงอย่างอื่น
น้ำชาเขียวกับน้ำชา อะไรนะ
ชาเย็น
น้ำชาเย็น
หรือว่าชาไทย
โอ้ไก่เนี่ยอร่อยซื้อมาจากที่ไหน
ร้านนี้แหละที่กระต่ายซื้อที่เราไปซื้ออืม
อ่าร้านเดิมเหรอ อืมที่เราเคยไปกินโอ้ ร้านนี้อร่อยจริงๆอืม
Mm.
แล้วทีนี้
Yeah, one
กินไหมส้มตำ
นี่พ่อเจสัน เมื่อวานเอสตามว่า เรามีลูกต้นไหน
เอาจานมา
อืม
อืม เรามีลูกต้นไหน
อืมอันนี้กินหมดเลยกระต่ายอิ่มแล้ว
อืม เปิดที่จะ
พี่ต้องการ
อืม
โอ้
ต้องรู้แล้วครับ
อืมพี่ต้องพี่ต้องการ
แล้วก็ติดกับเราสิ
อืม พี่ว่ากันเนาะ
ต้องมาบอกต้องมาบอก
ฮะ
ต้องมาบอก
เออเนาะก็ดูด้วย
คนก็ได้ก็
ตอนนี้ก็เรากินอิ่มแล้วนะครับ
อิ่มแล้วเหรอ
ใช่อิ่มแล้วแล้วก็ ไม่ต้องลืม
อย่าลืมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ด้วยนะคะ
โอเคแค่นี้นะครับเจอกันอีกทีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ